อ่าหลังจากที่เราได้ไปรับชมอ่าประวัติส่วนตัวของรุ่นพี่ที่เราจะมาทำการสัมภาษณ์กันแล้วนะครับ หลายคนอาจจะตื่นเต้นที่อยากจะเจอรุ่นพี่ที่น่ารักของเราว่าเอ่อเขามีหน้าตาเป็นยังไงเคยเจอที่มหาวิทยาลัยหรือเปล่า ไม่ต้องรีบร้อนครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องประชุมของบริษัททัชเทคโนโลยีแล้วครับอ่ารุ่นพี่ที่เราจะมาสัมภาษณ์กันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า เป็นรุ่นพี่ที่พวกเราอ่าเคยเคยเห็นหน้ากันคุ้นๆหน้ากันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้พี่เขาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จะบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็มีความดีใจที่ได้มาสัมภาษณ์พี่นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ให้พี่อ่าแนะนำตัวของตัวเองก่อนว่าชื่ออะไรเรียนรหัสรุ่นไหนครับ
ค่ะ ก็ชื่อจิตราติรัตนจุฑาวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ เป็นรุ่นรหัสห้าสองค่ะ จบจากสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
อ๋อ ก็เป็นรุ่นพี่เราแค่ปีเดียวครับ
ค่ะ
อ่าอยากถามว่าเอ่องานที่พี่ทำเนี่ยครับ เราสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษามาปรับปรับใช้ได้ยังไงบ้างครับ
ก็นำมาใช้ได้หลายวิชาเลยนะคะ ทั้งมัลติมีเดีย เขียนเว็บ หรือการออกแบบระบบ การตลาด การจัดการก็มีเข้ามาได้เกือบหมด อย่าง อย่างการออกแบบนี่ก็สามารถนำ Photoshop หรือว่า Illustrator เข้ามาใช้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการเขียนเว็บก็สามารถนำ Dreamweaver เข้ามาใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็จะอ้างอิงจากการเขียนจากการเขียนเว็บด้วยโปรแกรมอื่นมากกว่า แล้วก็ยังมีการทำการตลาดผ่าน Facebook หรือผ่านสื่อต่างๆ ก็มีเหมือนกันค่ะ
เรียกได้ว่าเอ่องานที่ทำนี่คือครอบคลุมเกี่ยวกับไอทีทุกอย่างเลย
ใช่
ระยะอย่างระยะแรกที่พี่เข้ามาทำงานที่เนี่ยครับ มีการปรับตัวอย่างไรยากหรือเปล่าครับ
ก็ก็ค่อนข้างยากนะคะ เนื่องจากที่อายุเราก็ต่างกับพี่ๆเขาด้วยค่ะ ก็ความคิดความการพูดการจาการวางตัวก็จะต่างจากที่เราอยู่กับเพื่อนๆออกออกไปเลย
ครับ
และบริษัทแห่งนี้ครับบริษัท Touch Technology มีเอ่อลักษณะงานเป็นอย่างไรครับ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ไอ ที Solution เกือบทั้งหมดเลยอะค่ะ
อืมจะ
ครอบคลุม
ครับก็ล้วนๆแล้วเป็นเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับ network หรือสินค้าไอที
อื ม ครับ
ก็จะมีขายผ่านเว็บของบริษัท แล้วก็
อืม
จะมีเกี่ยวกับระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็มีค่ะการวางระบบการทำงานการติดตั้งที่เป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็จะอยู่ในหมวดนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็ยังมีการเขียนแอปการเขียนโปรแกรมด้วยค่ะ
ให้ลูกค้าสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อืมเป็นการบริการที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับ อ่าโลกสื่อมัลติมีเดีย
พี่แอนนะคะมีลักษณะการทำงานอย่างไรบ้างคะ
ก็ลักษณะการทำงานก็จะตอนนี้ทำตำแหน่ง web developer นะคะ ก็จะเขียนเว็บเกือบทั้งหมดเลยค่ะ ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส หรือ Responsive ก็จะผ่านจากพี่ก่อนแล้วก็ค่อยส่งต่ออีกทีหนึ่งอืม
เป็นการต่อยอดกันใช่ไหมคะระหว่างเอ่อเพื่อนร่วมงาน
ใช่ค่ะ ก็ถ้าของพี่ก็พี่ก็จะส่งทำ เอช ที เอ็ม แอล เสร็จพี่ก็จะส่งให้ทาง Senior Developer เขาใส่ พี เอช พี แล้วก็จัดทำขึ้นมาเป็นโปรเจกต์หนึ่งอืม
แล้วอย่างเวลาทำงานนี้พี่แอนเอ่อมีการแบ่งทีมกันหรือว่าทำเฉพาะแค่คนคนเดียวครับ
แบ่งทีมค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทีมใหญ่ๆก็จะเป็น Product ฝ่าย Product แล้วก็ฝ่าย Operation ซึ่งของพี่จะอยู่ส่วน Product ซะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไปยุ่งกับฝ่าย Operation ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะพี่แอนคะจากที่ฟังพี่แอนได้เล่าถึงลักษณะงานนะคะดูจากแผนงานแล้วดูจะยากพอสมควรพี่แอนพบเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆก็จะเป็นเรื่องประสบการณ์น้อยด้วย แล้วก็ไม่รู้จักด้วยว่าการทำเว็บแบบ responsive คืออะไร ก็เลยทำให้เดินไปได้ช้ากว่าที่คิดเอาไว้ จากที่คิดว่าแค่ความรู้ที่มีในห้องเรียนก็พอ แต่ตอนนี้ก็ไม่พอแล้ว เริ่มต้องศึกษามากขึ้น ต้องเรียนรู้ JavaScript มากขึ้น หรือพวก jQuery อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อาจจะในห้องอาจจะเรียนแต่ว่าอาจจะเห็นว่ามันยังไม่ได้ใช้ประโยชน์มาก พอมาทำอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันสำคัญมากเลยค่ะ
วิธีแก้ไขก็คือทำยังไงบ้างคะ
ก็วิธีแก้ไขส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากการ search ก่อน ถ้า search แล้วยังมีปัญหาอยู่ พี่ก็จะใช้จากการถามรุ่นพี่ที่ทำงานเอาว่าจะแก้ปัญหายังไงอืม
ค่ะใช้วิธีการสอบถามรุ่นพี่ในวิธีการแก้ปัญหา
ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมพี่แอนถึงได้เลือกที่จะมาทำงานที่บริษัทนี้อะคะ
พี่คิดว่าการทำงานตอนแรกพี่ฝึกงานที่นี่อยู่แล้วแล้วพอเราฝึกงานที่นี่เราก็จะมีความสัมพันธ์การพูดคุยสนิทกันในระดับหนึ่งการที่เรามาเริ่มต่อยอดจากที่นี่มันก็จะทำให้เราสามารถขอความรู้ขอความคิดเห็นหรือว่าศึกษาต่อจากพี่เขาได้ง่ายกว่าการที่เราไปเริ่มใหม่กับที่บริษัทไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าพี่เขาพร้อมที่จะให้ให้ข้อมูลให้ความรู้กับเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ความเคยชินด้วยเนาะเรื่อง
ใช่
อืม
อืม
ถือว่าหมายถึงว่าดีที่ได้ทำงานในที่ที่เรามาฝึกงานมันเหมือนกับเราเออเรามีประสบการณ์อยู่แล้วก็คุ้นเคยกับพี่เขาอยู่แล้วเราก็ทำงานมันก็น่าจะง่ายขึ้น
คุ้นเคย ใช่ ใช่เพราะว่าเขาก็จะ กล้าพอที่จะสอนเราไม่เหมือนกับถ้าเราไปต่อยอดจากที่อื่นบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะได้ความรู้จากที่นั่นมากน้อยแค่ไหนอืม
ค่ะเออแล้วในส่วนสุดท้ายเนี่ยค่ะคือพออยากทราบอยากให้พี่แอนน่ะช่วยแนะนำเออเกี่ยวกับวิธีการปรับตัวหรือว่าเออมีความคิดเห็นยังไงที่แบบอยากจะให้พวกพลอยไปปรับใช้ในการทำงานหรือว่าในการเรียนต่อค่ะ
ในเรื่องการปรับตัวนี่พี่มองว่า ด้วยความที่เราก็คงเป็นเด็กกว่าพี่เขานะก็เราก็คงจะต้องเข้าหาพี่เขาอ่าวางตัวให้เหมาะสมอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเรื่องการทำงานจริงๆ ก็อยากจะให้ลองถามตัวเองดูว่าเราชอบด้านไหนก่อนถ้าเราไปทำด้านที่เราไม่ชอบมันก็เหมือนการฝืนที่เราจะทำงานมันก็จะไม่ ก็ไม่ได้อยากจะทำในส่วนส่วนนั้นแต่ถ้า เราตอบได้ว่าเราชอบอะไรเราก็เดินไปได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเปล่า
ต้องขอบคุณพี่แอนมากเลยนะคะที่วันนี้มาให้พวกเราได้สัมภาษณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานนะคะเอ่อต้องขอบคุณพี่แอนนะคะแล้วก็บริษัททัชเทคโนโลยีนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ เอื้อแบบมีการบริการมีเมื่อกี้แม่บ้านตอนที่เรามาแม่บ้านก็มาเอาน้ำดื่มมาบริการเราดูแลเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ